สวัสดีค่ะทุกคน กินตำแตงจ้า มา มากินตำแตงกับยายน้อยจ้า กินตำแตงคาครกเลย ตำเสร็จก็กินเลยนะคะทุกคน นี่อ่ะ มา มา มาจ้ะ กำลังแซ่บ ตำแตงแซ่บแซ่บ ใส่น้ำปลาแดกนัวนัว อื้อหือ ไปได้ดีมากเนาะจ้ะ ไส้กรอกอิสาน แซ่บคักจ้ะเพื่อนๆ มาเด้อจ้ะ กินข้าวนำกันเนาะ มาจ้ะทุกคน มา มา มาจ้ะ วางจังใดน้อนี่ โอเค กระเจี๊ยบลวก กินไปสองสามคำแล้ว เผ็ด อื้อหือ อันนี้ก็จะมีผัก บ้านเฮาเอิ้นผักกาด ผักกาดหิน ผักกาดหินเนาะ กินกับป่นกับแจ่วจ้ะเพื่อน แต่วันนี้เรามากินกับตำแตงเนาะ แซ่บ อื้อหือ ไส้กรอกจ้ะทุกคน อื้อหือ แซ่บจ้ะ กระเจี๊ยบสดก็มีเด้อจ้ะ กระเจี๊ยบสดเนาะ อื้อหือ แซ่บคักจ้ะทุกคน อื้อหือ ให้เบิ่ง มันจะกินเนาะ อื้อหือ น่าอร่อย กินของใหม่อ่ะ จ้ะทุกคน แซ่บเนาะ แซ่บค่ะ อื้อหือ มีผักอะไรอีก ผักหนอก <laughs> ผักหนอกจ้ะ ใบบัวบก กินแก้ช้ำใน <laughs> ตำแตงแซ่บแซ่บจ้ะทุกคน มา มาจ้ะ อื้อหือ กระเจี๊ยบอร่อยอ่อนย่วย ไม่อยากบอกแซ่บคัก แซ่บค่ะทุกคน โอ้โห แตก โชคดีว่าโดนตา เกือบ อยากโชว์คักโชว์แน่หลายเบิ่งดู เบิ่งให้แหน่จ้ะ ว่ามันเป็นตากินบ่ไส้กรอกอีสานเนาะ อือหือ แซ่บ ผัก ขอบคุณเพื่อนๆเด้อค่ะ ที่เข้ามาเนาะ กินอยู่แบบข้อยยายน้อย ยายน้อยสวิตจ้า ขอบคุณค่ะ